การผลิตบุคลากร การผลิตบัณฑิต การผลิตผู้รู้ ในประเทศไทยนั้น วันนี้ถือว่ายังอ่อนแอนะครับ เพราะว่าประเทศต่างๆในโลกนั้นมีการเปลี่ยนแปลง แต่ระบบหรือการจัดการทางด้านการผลิตบุคลากรนั้น ยังไม่ตรงเป้ากับทางด้านของตลาดครับ เป็นเพราะว่าความเข้าใจในเรื่องของตลาดของผู้ผลิตบุคลากรของเรานั้นค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับ ในการผลิตของบุคลากรครับเราอาจจะต้องไปมอง GDP ของเรานะครับว่า GDP ของเรานั้นมีสัดส่วนเป็นอย่างไร GDP ของเราที่มากที่สุดตอนนี้นะครับเรื่องการค้าการบริการนั้นมีสัดส่วน GDP ถึงประมาณ 50% เลยทีเดียว แล้วตามมาก็คือสายการผลิตนั้นมี GDP ถึงประมาณ 40% ส่วนภาคเกษตรนั้นไม่ถึง 10% นะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นนะครับว่ามูลค่าของ GDP เรานั้นต่ำสุดที่ภาคเกษตร แต่ปรากฏว่าเราบริโภคคนหรือใช้คนแรงงานคนนั้นไปเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรเลยทีเดียว เราคงจะต้องมาดูนะครับว่าในภาคการศึกษานั้นเราจะสามารถกระตุ้น เราสามารถจะให้ความรู้กับคนเหล่านี้ได้ยังไง เพื่อที่จะมายกเรื่องของมูลค่าตรงนี้เพิ่มขึ้น นั่นก็คือเป็นเรื่องที่รัฐบาลนั้นจะต้องหันกลับมามองครับ วันนี้ โรงเรียนนะครับโดยเฉพาะอาชีวะ ซึ่งถือว่าเป็นกระดูกหลัก เป็นกระดูกสำคัญในการผลิตบุคลากรนั้น หรือสถาบันมหาวิทยาลัยต่างๆนั้น เราไม่ค่อยได้มีการไปพูดคุยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของตลาด นั่นก็คือปัญหาของการศึกษาไทย วันนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าบุคลากรที่เข้ามาสมัครงานไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ และก็ที่สำคัญที่สุดคือคุณภาพครับ เราผลิตไม่ตรงกับตลาดแล้วในขณะเดียวกัน เราก็ยังผลิตคุณภาพต่ำกว่าตลาดซะด้วยซ้ำ มาตรฐานตรงนี้สำคัญมากนะครับ มหาวิทยาลัยหลาย ๆ มหาวิทยาลัย สถาบันหลาย ๆ สถาบันนั้น มีกฎเกณฑ์ครับ มีหลักการมีระเบียบนั้นที่ทำให้เขาไม่สามารถจะปรับตัว ไม่สามารถจะทำอะไรได้คล่องตัวขึ้น ในขณะเดียวกันคนในวงการการศึกษานั้นต้องยอมรับนะครับว่าเป็นคนที่มีความ conservative อย่างมหาศาล ความคิดระเบียบ แล้วก็การที่จะไปพูดคุยกับตลาด การที่เราไปติดต่อกับตลาด เข้าใจตลาดว่าตลาดต้องการบุคลากรแบบไหน ตรงนั้นเป็นปัญหานะครับว่าคนในวงการศึกษาของเราอ่อนแอมาก เหตุผลนะครับที่ทำให้เรื่องการศึกษาเรื่องการผลิตบุคลากรของเรานั้นมีปัญหาเช่นทุกวันนี้ และถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเช่นทุกวันนี้ เราจะไปต่อสู้ เราจะไปแข่งขัน เราจะไปพัฒนาสู้กับประเทศอื่น ๆ ได้ยังไงล่ะครับ ทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์ ขึ้นอยู่กับการวางแผนของเราทั้งสิ้นนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่มีอะไรที่คนไทยจะทำไม่ได้ ถ้าพวกเรารู้และเข้าใจ และความเข้าใจนั้นก็ต้องเปิดใจครับ ถ้าเราไม่เปิดใจไม่มีทางที่เราจะเรียนรู้ได้ และนอกจากเปิดใจเสร็จแล้วเราต้องมีใจให้กับการศึกษานั่นเองครับ